สองสาวพี่น้องซึ่งเป็นทายาทของพรานรุ่นใหญ่ที่ถูกฆ่าตายอยู่ในป่าเมื่อช่วง สามสี่ เดือนที่ผ่านมา คนพี่มีชื่อว่าเมษา ส่วนคนน้องชื่อว่าละไม สองพี่น้องรู้ดีว่าใครเป็นคนฆ่าพ่อของตนเอง แต่ก็ยังหาโอกาสที่จะแก้แค้นให้กับพ่อยังไม่ได้ แม้ว่าทั้งคู่จะเป็นหญิง แต่ว่าพรานแต้มผู้พ่อ แกมีลูกสาวเพียงแค่สองคนเท่านั้นถึงจะเป็นหญิงแต่ก็ได้รับการฝึกฝนถ่ายทอดวิชาต่างๆ ในการที่จะต้องใช้หากินอยู่ในผืนป่าไปจากพ่อจนหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้อาวุธปืน สองพี่น้องก็มีฝีมือแม่นยำฉมังไม่แพ้ใคร ในเรื่องวิชาอาคมที่พรานทุกคนต้องมีติดตัวกันบ้าง สองสาวพี่น้องก็ยังได้เรียนรู้มาตั้งแต่ยังเป็นเด็กจากพ่อ ซึ่งพรานแต้มเองแกขึ้นชื่อว่าเป็นพรานจอมอาคมผู้หนึ่งที่พรานรุ่นหลังๆต่างให้ความเคารพนับถือ พรานหลายๆคนก็ยังได้ไปขอร่ำเรียนวิชาอาคมมาจากแกเช่นกัน สองพี่น้องจึงถือได้ว่ามีอาคมแก่กล้าไม่น้อย เพราะฝึกฝนมาตั้งแต่ยังเป็นเด็ก สมัยก่อนไม่ว่าหญิงหรือชายจะไม่มีการแบ่งแยกในเรื่องของวิชาอาคมขลังหรือว่าเครื่องรางของขลัง ที่ต่างคนต่างก็ต้องการมีไว้ติดตัวเพื่อป้องกันภัยอันตรายทั้งสิ้นแม้ว่าตัวของพรานแต้มจะมีวิชาอาคมเข้มขลัง แต่แกก็ไม่เคยนำไปใช้นอกลู่นอกทาง แม้ว่าจะทำได้ แต่นั่นไม่ใช่เป็นสิ่งที่แกต้องการ แกจะสอนลูกสาวหรือแม้แต่ลูกศิษย์ลูกหาทุกคน ว่าของดีมีไว้เพื่อป้องกันตัวและช่วยเหลือผู้อื่น ไม่ใช่มีไว้เพื่อใช้รังแกผู้อื่น หรือใช้ไปในทางที่ผิดๆ แกถึงเป็นคนเฉยๆ ไม่ค่อยทำตัวโอ้อวดให้ใครรู้ด้วยซ้ำ ถ้าหากพูดไปคงไม่มีใครที่จะสามารถทำร้ายแกได้ง่ายๆ นอกเสียจากว่าแกไม่อยากจะโต้ตอบ ก็เลยกลายเป็นเป้าให้ถูกทำร้ายเอาจนตายในที่สุด สองสาวพี่น้องรู้จักนิสัยของพ่อตนเองเป็นอย่างดี แต่มันไม่น่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ผู้ที่ฆ่าพรานแต้มตายก็คือหมอผีอวิชชา ซึ่งอาศัยอยู่ในอีกหมู่บ้านที่ถัดออกไปไม่ไกลกันมากนักปกติผู้คนทั้งสองหมู่บ้านต่างก็ทำมาหากินอยู่ในผืนป่าเดียวกัน ส่วนใหญ่ก็จะรู้จักกันเกือบทั้งหมด หมอผีอาคมผู้นั้นเป็นผู้ที่ชอบศึกษาเรียนรู้พวกอวิชชาหรือว่าสายดำ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นอาคมของพวกเขมร และหมอผีผู้นี้ก็มีเชื้อสายเขมรอยู่ด้วย จึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ลักษณะการตายของพรานแต้ม พรานทั่วไปต่างก็ดูออกว่ามันเป็นฝีมือของสัตว์ร้ายอย่างเสือ ไม่มีใครคิดว่ามันจะเป็นฝีมือของสัตว์อื่นเป็นแน่นอน สองสาวพี่น้องก็รู้ว่ามันเป็นเสือ แต่มันไม่ใช่เสือธรรมดาอย่างที่พรานทั่วไปรู้ แต่มันเป็นเสือที่เกิดจากอาคมของหมอผีอวิชชานั่น ซึ่งมันก็คือเสือสมิงนั่นเอง เรื่องนี้พรานแต้มได้บอกเล่าให้ลูกสาวทั้งสองคนได้รับฟังมานานแล้ว ว่าหมอผีอาคมผู้นั้นชอบเข้าป่าไปท้าทายให้ลองวิชาอาคมกันอยู่บ่อยๆ เพราะว่าหมออาคมผู้นั้นได้ยินกิตติศัพท์ของพรานแต้มมานาน ก็เลยอยากจะรู้ว่าใครจะมีวิชาอาคมเหนือกว่าใครแน่ หมอผีนั่นใช้วิชาเสือสมิงท้าทายให้พรานแต้มยิงอยู่หลายครั้ง ครั้งแรกนั้นพรานแต้มก็ลองยิงด้วยกระสุนปืนธรรมดาแต่ว่าไม่เข้า ครั้งที่สองเมื่อเจอกันอีก พรานแต้มก็เลยลองเอากระสุนอาคมยิงเข้าไปอีกครั้ง คราวนี้กระสุนพุ่งเข้ากลางแสกหน้าของเสือสมิงหมอผีนั่น ถึงกับหงายหลังผึ่งล้มทั้งยืน กระสุนทำได้เพียงแค่เลือดไหลซิบๆออกมาจากหน้าผากของมันเท่านั้น แล้วหลังจากนั้นพรานแต้มก็ไม่เคยยิงอีกเลย ซึ่งอันที่จริงกระสุนอาคมนั่น พรานแต้มก็ไม่ได้ปลุกเสกให้มีความเข้มขลังอะไรมากนัก เพราะเพียงแค่อยากจะลองวิชาอาคมของเสือสมิงหมอผีนั่น ผู้ที่มีอาคมต่างก็รู้กันดีว่าวิชาเสือสมิงนั้นทำให้หนังเหนียวคงกระพันชาตรี แต่คนส่วนใหญ่ไม่ชอบ เพราะว่ามันเป็นอวิชชา หากรักษาไว้ไม่ดีหรือว่าพลาดท่า ตนเองอาจจะกลายเป็นเสือสมิงไปตลอดชีวิต พอพรานแต้มได้ลองกระสุนอาคมชุดนั้นแล้วก็รู้ว่าหากปลุกเสกด้วยอาคมขลัง กระสุนอาคมของแกคงเจาะกะโหลกเสือสมิงหมอผีนั่น กระจุยทะลุออกไปด้านหลังแล้ว ซึ่งแค่นั้นพรานแต้มก็รู้แล้วว่าอาคมใครเหนือกว่าใคร แต่แกไม่อยากที่จะทำ นั่นก็เลยทำให้หมอผีผู้นั้นคิดว่าพรานแต้มมีปัญญาแค่นี้เอง แต่ก็ยังชอบมาท้าทายให้ลองของอยู่เรื่อยๆ จนการเข้าป่าไปล่าสัตว์ของพรานแต้มนั้น ต้องมาเสียเวลาไปกับหมอผีผู้นี้ทุกครั้ง จนเกิดเป็นความรำคาญ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ จนสุดท้ายก็ได้ดวลอาคมกับหมอผีอวิชชานั่นในที่สุด แต่กลับกลายเป็นว่าแกยอมให้เสือสมิงหมอผีนั่นฆ่าตนเองให้ตายเสียจะดีกว่า ที่จะต้องมาผิดสัจจะวาจาของตนเองที่ได้ตั้งปฏิภาณเอาไว้ ไม่เช่นนั้นจะมีหน้าที่ไหน ไปสอนสั่งลูกสาวและลูกศิษย์ของตนเองได้ นั่นก็เลยทำให้พรานแต้มถูกเสือสมิงฆ่าตายในที่สุด สองสาวพี่น้องแม้จะจำคำสั่งสอนของพ่อได้อย่างขึ้นใจ แต่ผู้เป็นลูกนั้น ก็ใช่ว่าจะเหมือนพ่อไปซะทุกอย่าง เมื่อมีความแค้นจะไม่ชำระแค้นก็เป็นไปไม่ได้เพราะหากไม่มีหมอผีอวิชชานั่นพ่อของตนเองก็คงไม่ต้องมาพบจุดจบของชีวิตแบบนั้น เพราะความที่อยากจะเป็นผู้มีอาคมเข้มขลังแก่กล้ากว่าใครซึ่งอันที่จริงมันเองต่างหากที่น่าสมควรที่จะตายซะมากกว่าสองสาวพี่น้องแม้ว่าอาคมจะไม่ได้แก่กล้าเทียบเท่ากับผู้ที่เป็นพ่อแต่ก็คิดว่าคงจะต้องเหนือกว่าหมอผีเสือสมิงนั่นแน่สองพี่น้องใช้เวลาปลุกเสกกระสุนอาคมอยู่ร่วมสิบวันเพื่อความเข้มขลัง รอเวลาและโอกาสที่จะฆ่าหมอผีเสือสมิงนั่นให้ได้ จริงๆก็ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสที่จะจัดการกับหมอผีเสือสมิงแต่ด้วยคำที่พ่อได้สั่งเสียเอาไว้ ว่าหากพ่อเกิดเป็นอะไรขึ้นมา ถ้าจะคิดแก้แค้นก็ขอให้ผ่านสามเดือนไปก่อนถึงจะสามารถลบล้างสัจจะสัญญาต่างๆที่พ่อได้พร่ำสอนเอาไว้ได้เพราะว่าพรานแต้มได้สาบานเอาไว้กับอาจารย์ที่ถ่ายทอดวิชาอาคมทั้งหมดให้ ปกติทั้งสองพี่น้องก็พากันเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าอยู่แล้วเป็นประจำเพราะนอกจากพ่อแล้วก็ยังมีแม่ที่ยังมีชีวิตอยู่ให้ดูแลยามอยู่ในป่าก็จะใช้เวลาที่เหลือฝึกฝนสมาธิจนแก่กล้ามากยิ่งขึ้นเมื่อเวลาล่วงเลยไปจนครบสามเดือนเสร็จสองพี่น้องก็เข้าไปนั่งห้างอยู่ในป่าเหมือนปกติ แต่ว่าครั้งนี้ไม่ได้ตั้งใจที่จะเข้าไปล่าสัตว์ ปืนสองกระบอกคู่กายถูกบรรจุเอาไว้ด้วยกระสุนอาคมที่เข้มขลัง เมษาผู้เป็นพี่สาวได้นำเอาขี้ผึ้งที่พ่อเก็บไว้ทำพิธีต่างๆเอามาปั้นเป็นรูปควายธนูขึ้นมาหนึ่งตัว สองพี่น้องช่วยกันปลุกเสกควายธนูตั้งแต่ช่วงบ่ายไปจนค่ำด้วยอาคมเข้มขลังที่พ่อได้ถ่ายทอดให้ทั้งหมดควายธนูขี้ผึ้งก็เริ่มขยับตัวราวกับมีชีวิตแล้วจู่ๆก็พุ่งหายไปในอากาศสองสาวพี่น้องรอเวลาแค่ให้เสือสมิงหมออาคมปรากฏตัวขึ้น ควายธนูขี้ผึ้งจะเป็นผู้พาให้มันมาหาถึงที่ สองพี่น้องรอเวลาแก้แค้นให้กับพ่อจนเกือบสองทุ่ม ถึงได้มีเสียงเอะอะโครมครามดังลั่นมาแต่ไกล เสียงเสือร้องคำรามลั่นใกล้เข้ามา ควายธนูขี้ผึ้งคงไปล่อหมอผีเสือสมิงมาแล้วจนเมื่อมาถึงใต้นั่งห้างก็เห็นร่างควายธนูตัวดำทะมึนมาหยุดยืนจังก้าหันกลับไปทางที่มันพุ่งมาพริบตาเดียวก็มีร่างเสือลายผาดกรตัวใหญ่ยาวปรากฏตัวขึ้นทั้งคู่พุ่งเข้าใส่เหมือนจะโกรธแค้นกันมาเนิ่นนานไอ้ลายผาดกรนี่สิคงจะเป็นหมอผีอาคมนั่น ปล่อยให้เสือสมิงกับควายธนูสู้กันอยู่พักใหญ่จนเห็นว่าทั้งคู่เริ่มจะอ่อนแรงลง เมษาผู้เป็นพี่สาวก็ตะโกนลงไปยังสัตว์อาคมทั้งสองนั่น มาเจอกันจนได้นะหมอผีเฒ่า เสียงของเมษาทำให้เสือสมิงหมออาคมหันขวับขึ้นไปมองบนต้นไม้มันก็เห็นสองสาวพี่น้องอยู่บนนั่งห้างนั่นและในจังหวะเดียวกันกับละไมผู้เป็นน้องสาวที่ถือปืนส่องลงไปที่ล่างของมันอยู่แล้วก็สับไกโป้งกระสุนอาคมพุ่งเข้าไปที่กลางแสกหน้าของไอ้ลายผาดกรเสือสมิงเข้าอย่างจังกระสุนนัดแรกทำได้เพียงแค่เลือดซิบซิบเสือสมิงนั่นร้องคำรามลั่นเหมือนสะใจที่คิดว่ากระสุนอาคมนั่นไม่สามารถที่จะทำอะไรตนเองได้ซึ่งกระสุนนัดแรกนั้นละไมตั้งใจจะเอากระสุนเดิมที่พ่อเคยปลุกเสกเอาไว้ยิงเข้าไปก่อนเพราะอยากจะรู้ว่าตอนที่พ่อยิงตอนนั้นเป็นยังไง ถึงได้รู้ว่ากระสุนอาคมที่พ่อไม่ได้ปลุกเสกให้เข้มขลังมากนักก็สามารถทำให้มันเลือดไหลซิบๆได้แล้วเป็นไปตามที่พ่อได้บอกไว้เมษาจึงยกปืนของตนเองส่องลงไปแล้วก็สับไกโป้งกระสุนปืนระเบิดตูมพุ่งเข้ากลางแสกหน้าของมันยังจุดเดิมที่ละไมได้ยิงไว้อย่างแม่นยำเสียงที่ร้องคำรามรั่นเหมือนจะเยาะเย้ยเมื่อคู่ของมันกลับกลายเป็นเสียงร้องโอกล้มลงนอนดิ้นพล่านกับพื้นก่อนที่มันจะลุกพรวดพลาดขึ้นมาเลือดแดงฉานเต็มใบหน้าสองสาวพี่น้องหัวเราะลั่นด้วยความสะใจหมอผีอาคมผู้หยิ่งทะนงตนคงคิดว่าไม่มีใครจะสามารถทำอะไรได้เพราะตนเองนั้นแก่กล้าซึ่งอันที่จริงนั้นไม่ใช่เลยยิ่งพ่อของตนเองด้วยแล้วยิ่งรู้สึกเวทนาสงสารไม่อยากจะทำซะมากกว่าแต่หมอผีที่คิดว่าฆ่าพ่อของตนเองได้ก็เพราะคิดว่าตนเองนั้นมีวิชาที่แก่กล้ามากกว่าแต่เมื่อบัดนี้เมื่อถูกกระสุนอาคมเข้าไปเต็มกลางหน้าผาก แม้ว่ามันจะไม่ตายคาที่ก็เลยถูกควายธนูพุ่งเข้าขวิดเข้าชนกิ่งกระเด็นกระดอนไม่ต่างอะไรกับก้อนเนื้อกระดูกกระเดี่ยวแข้งขาหักสะบั้น เลือดสดๆทะลักออกมาจากปากแดงฉานร่างเสือสมิงคืนร่างกลับมาเป็นหมอผีดังเดิมพร้อมกับแหกปากร้องลั่นขอชีวิตซึ่งสองพี่น้องก็ยอมไว้ชีวิตแต่โดยดี เรียกควายธนูกลับมาเป็นขี้ผึ้งดังเดิมก่อนที่สองพี่น้องจะปีนลงจากนั่งห้างเดินกลับเข้าหมู่บ้านในค่ำคืนนั้นเลยการร้องขอชีวิตของหมอผีอวิชชาได้ผลเพราะสองสาวพี่น้องเห็นสภาพของมันแล้วต่างก็รู้ดีว่ามันคงจะไม่มีทางรอดตายไปได้ หมอผีเฒ่าขยับตัวไปไหนก็ไม่ได้กระดูกกระเดี่ยวแข้งขาหักพับงอจนหมดสภาพไม่นานนักก็กระอักเลือดด้วยความเจ็บช้ำอย่างหนักตามร่างกาย เลือดสดๆพุ่งออกมาจากทางปากและจมูกตอนลมหายใจเฮือกสุดท้ายหมอผีตาเหลือกถลนขาดใจตายอยู่ตรงนั้นนับจากค่ำคืนนั้นไปอีกสองวันถึงได้มีพรานเข้ามาพบกับร่างไร้วิญญาณของหมอผีอวิชชาเสือสมิงนั่นแต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าหมอผีนั่นตายด้วยเหตุอันใดเพราะเรื่องนี้สองสาวพี่น้องไม่เคยปริปากบอกใครแม้แต่คนเดียวนับตั้งแต่วันนั้นกับการที่ล้างแค้นให้กับพ่อของตนเองได้สำเร็จสองสาวพี่น้องก็ยังคงเข้าป่าล่าสัตว์หาเลี้ยงชีพต่อมาอีกหลายปีจนเมื่อพากันไปมีครอบครัวถึงได้เลิกลาจากอาชีพการเป็นพรานไปในที่สุด